สวัสดียามเย็นจ้า วันนี้ได้อะไรกินกันจ้ะ เดี๋ยวเฟื่องก็จะไปหาของกินในสวนก่อนละจ้ะ มาเข้าสวนกันจ้า มาหา อะไรดีนะ จะเอาอะไรไปทำกิน เย็นนี้ดี เออเมื่อเช้ายาย ยายว่ายายเห็นบวบ ตรงมันใหญ่ยังเนาะอ๋อนี่ไง โอ้ ใหญ่แล้วเดี๋ยวเอาไปผัดกัน นั่นยาย จะตัดบวบแล้วนะ ของเต้คนจับมาไว้นะ โอเคไหม เออ นี่ หนึ่งสองสาม อ่ะ เออ <laughs> อ่ะได้แล้วกับข้าวเย็น บวบ หนึ่งลูกจะไปทำอะไรดีนะต้มปลานะ ได้แล้วเครื่องต้มปลา ฉันมีกระชาย มะเขือเทศพริกแดงใบมะกรูดแล้วก็ข่าหั่นเอาไว้เรียบร้อยแล้วก็นี่ไงใบโหระพาผักชีต้นหอมแล้วก็นี่บวบเก็บมาเมื่อกี้นี่จ้ะแล้วก็ปลานิลนะจ้านี่ <laughs> เมื่อวานนี้นะท่อนหัวนี่ก็ต้มไปแล้วละจ้าต้มกับเห็ดฟางไปแล้วล่ะ เหลืออยู่ท่อนหาง เดี๋ยวเราจะมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆกันนะจ๊ะล้างน้ำเกลือแล้วเราก็มาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆจ้ะเพื่อความสะดวกในการกินจ้ะแล้วก็ก่อไฟตั้งน้ำให้มันเดือดแล้วใส่เกลือลงไปจ้ะ ก็มาหั่นบวบกันนะจ๊ะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆเอาไว้ใส่ต้มปลาจ้า จากนั้นก็มาโขลกพริกแดงกระเทียมจ้ะโขลก ไม่ต้องให้ละเอียดมากนะจ๊ะ แล้วก็ตักใส่ กระทะที่ต้มเอาไว้นะจ๊ะตามด้วยเครื่องต้มยำที่หั่นเอาไว้ละจ๊ะ มีตั้งหลายอย่างจ้ะนี่ใส่ลงไปทั้งหมดนี้ละจ้าจะได้อร่อยอร่อย ตามด้วยปลานิลที่เราล้างเอาไว้นะจ๊ะใส่ลงไปเลยจ้ะใส่แล้วยังไม่ต้องคนนะจ๊ะ เพราะว่าปลามันจะคาวให้ปลาสุกก่อนเราค่อยคนจ้ะแล้วเราก็เติมน้ำปลาน้ำปลาร้าหรือว่าใส่ผงนัวลงไปจ้ะ แล้วก็เติมอันนี้ฉันจะใส่น้ำมะกรูดนะจ๊ะแทนมะขามจ้ะเพราะมันหล่นอยู่หน้าครัวเต็มเลย นี่แล้วก็ใส่บวบลงไปจ้า เกือบจะสุกแล้วละจ้ะเนี่ย ทีเด็ดของอร่อยมันอยู่ตรงนี้ละจ้าต้มน้ำบวบ ต้มปลาสดน้ำบวบหวานหวานจ้ะบวบเก็บใหม่ๆนี่โอ้ย ต้มสดน้ำหวาน อร่อยจ้าปรุงเครื่องเสร็จแล้วไหนมาลองชิมกันดูสิจ้า อืมแซ่บขั้นตอนสุดท้ายก็ใส่ผักชีต้นหอมนะจ๊ะแล้วก็ใบโหระพาจ้ะ อืมหอมขึ้นมาเลยจ้ะ นี่ต้มปลานิลจ้ะ ต้มปลานิลใส่บวบ แสนอร่อยอร่อยจ้าเสร็จแล้วก็หาหม้อมาใส่นะจ๊ะเตรียมตักพร้อมเสิร์ฟได้เลยจ้า อร่อยมื้อนี้นี่แหละหน้าตาของต้มปลานิลใส่บวบแบบบ้านๆอร่อยอร่อยจ้า